เราไม่สามารถช่วยใครได้ก่อนฟังแล้วมันเห็นแก่ตัว 2. ทำตัวเองให้ดี ขึ้น เพราะถ้าบอกว่าทำให้ดีจะคิดว่าตรงนี้ดีอยู่แล้วแล้วเราก็จะไม่ดีขึ้นแล้วเราก็จะโทษคนอื่นว่าไม่เห็นดีเท่าฉันเลยอ้าวแล้วไง แต่แค่ทำตัวเองให้ดีขึ้นคุณไม่มีเวลาแล้ว ไม่มีเวลาไปยุ่งกับลูกหรอก คุณมีเวลาทำตัวเองให้ดีขึ้นแล้วคุณก็มีหน้าที่ ส่งความรัก นี่กินอะไรยังไงยังไงทำหน้าที่ของคุณซะ ในการเป็นพ่อเป็นแม่ แล้วก็กลับมาทำตัวเองให้ดีขึ้น แล้ววันหนึ่งครับเขาจะรับรู้ได้ เขาจะรับรู้ได้ นะผมไม่ได้บอกว่าความกังวลเรื่องลูกสามีหรือใครก็ตามเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้น แม้กระทั่งกับหมากับแมวก็ตามจริงไหม มันจะเกิดขึ้นแต่ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วจงรู้ว่ามันเกิดขึ้น ไม่ใช่พยายามหนีมัน ไม่ใช่พยายามจะไปทำให้เขาไม่มีอุบัติเหตุทำไม่ได้หรอก แต่ถ้ามันไม่ดีหรือว่ามันรู้สึกแย่ สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือนั่นแหละครับ ลูกคนนั้นแมวตัวนั้นหมาตัวนั้น อาจกำลังจะเป็นครูของเรา ที่ทำให้เรารู้ว่ายังมีเรื่องนี้อยู่ที่ติดใจที่ติดอยู่ข้างในเรา ที่เรากังวลโอเค เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่จัดการตัวเองไง ไม่ให้กังวล ด้วยการดีขึ้น ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดอย่างไร คำว่าดีขึ้น มันอาจจะทำอะไรให้ดีขึ้นนิดๆหน่อยๆไม่จำเป็นต้องโอ้โหดีตลอดเวลา ไม่รู้จะเข้าใจไหมแต่มันคือส่วนผสมละกัน ส่วนผสมของ การคิดบวก มันจะต้องมีคิดลบในนั้น ผมได้โพสต์ไปที่หน้าเพจว่าเวลาที่คุณไปออกกำลังกายไปยิมไปฟิตเนสน่ะ ใครในที่นี้เคยไปออกกำลังกายบ้างที่สวนสาธารณะไปเดินไปฟิตเนส หรือไปว่ายน้ำนะ ใครเคยบ้างพิมพ์เคยให้ผมหน่อยครับถ้ายังไม่เคยไปหรือไม่คิดเคยจะไปเลยไปซะนะ ไปซะแล้วเอาคำของผมไปทบทวนไปคิดนะครับ จะช่วยคุณได้ ตลอดชีวิตเลย ในคอร์ส15วันซีซั่น1และซีซั่น2ผมบอกว่าสิ่งหนึ่งตอนที่ผม ยากจนตอนที่ผมมืดแปดด้านไม่รู้เรื่องอะไรเลยสิ่งหนึ่งที่ผมพอทำได้คือออกไปเดินครับ ออกไปเดิน ทำได้แค่เดิน มันไม่ได้เสียตังอะไรก็แค่เดิน มีรองเท้าแตะก็เดินได้อะ อย่ามาหาข้ออ้าง มันไม่จำเป็นต้องเสียตังอะไรแล้ว หนึ่งสิ่งแรกที่คุณต้องเจอคือ ประหม่า กังวล เกรงๆ ใช่ไหม อย่างผมไปยิมวันแรกผมจำได้เลยไปเล่นฟิตเนสวันแรกเนี่ย แหมตังก็เสียให้เขาเนาะ ก็เล่นอะไรก็จับอะไรก็ไม่รู้เกรงๆไปหมดเขินๆเกรงๆไม่มั่นใจอ่อนแอมาก ยกไม่ขึ้นบ้างนะเดินวันแรกอ่ะทุกคนเดินเดินไปก็เห็นคนวิ่งโอ้โหทำไมเขาวิ่งกันมีคนรู้จักเราไปเดินคนเดียวค่อยๆเดินไม่รู้จักใครเลยโอ้เขินๆเก่งๆก็มีไปว่ายน้ำก็โอ้ว่ายน้ำหุ่นเราดีไม่ดีจะลงน้ำเขินๆเก่งๆไม่ได้เป็นส่วนตัวคนอื่นว่ายแล้วอ่ะไปสถานที่หรูๆหราๆไฮโซห้างสยามพารากอนไป โอ้ไปเดี๋ยวนี้เขามีห้างอะไรใหม่ๆผมก็ไม่รู้นะ ไอคอนสยามไปที่ไฮโซ ไปเขินเขินเก่งเก่งโอ้รวยเข้าช็อปโรเล็กซ์เข้าไปดูรถ Mercedes BMW ไปช็อปรถนั้นจะเข้าไปแตะปุ๊บถามได้นะคะไม่แตะแล้วเพราะรู้ว่าไม่ซื้อไปเข้าช็อป iPhone จะเดินดูพนักงานบอกถามได้นะคะเดินออกมาเลย ไปร้านทองแหม อยากจะโหมันรวยจริงๆนะอยากมีสักเส้นสองเส้นมันก็ไปทั่วแหละ มันรู้สึกไม่มั่นใจ ประหม่า อาจจะมีอาการคิดลบบ้าง การไม่มั่นใจของคุณมันก็คือหนึ่งในการคิดลบเหมือนที่คุณไม่มั่นใจว่าลูกออกไปข้างนอกจะมีอุบัติเหตุไหม เหมือนที่คุณกังวลระแวงไปทั่ว ว่าพรุ่งนี้จะไปแล้วไปเล่นฟิตเนสเนี่ยมันจะดีไม่ดี เวลาไปห้างหรูๆไปที่ไหนเราก็จะรู้สึกประหม่า เราไม่มีเงินเท่าเขาเราไม่อย่างนั้นเท่านี้เขาจะมองเราดีไม่ดี สังเกตเห็นไหม แบบไม่หลอกตัวเองนั่นแหละคือ ส่วนผสมครับ หรือวิวัฒนาการ หรือจะเรียกว่าส่วนหนึ่ง ของด้านบวก ถ้าคุณไม่มีส่วนนี้เลย ที่คุณบอกว่าคุณคิดลบอ่ะ คุณก็จะกลายเป็นคิดบวกเทียมเหมือนที่มีคนทาง YouTube บอกเมื่อตอนต้นไลฟ์ เพราะเราฟังมาว่าต้องคิดบวกตลอดไม่ฉันจะไม่จนฉันจะต้องรวยไม่ฉันจะต้องไม่รู้สึกเศร้าไม่รู้สึกเกรงไม่รู้สึกประหม่าไม่มันยิ่งหลอกตัวเองจนตัวเองเนี่ยไม่มีความเป็นธรรมชาติสูญเสียความเป็นธรรมชาติของตัวเอง การไปออกกำลังกายครั้งแรก คุณรู้สึกครับว่าคุณยังยกไม่ได้เยอะหรอก ว่าคุณยังเดินไม่ได้ไกลหรอก การไปห้างครั้งแรกของคุณคุณรู้ว่า มันอาจจะซื้ออะไรไม่ได้มากหรอก ด้วยกำลังของฉันกำลังทรัพย์ของฉัน ถ้าไปออกกำลังกายคือกำลังที่เป็นแรงของฉัน มันไม่ได้มากหรอก รู้อยู่แก่ใจต้องให้ใครมาบอกไหม แต่ปกปิดมันไว้ แล้วก็ไม่คิดแก้ไข เอาแก้ไขยังไงก็มันคิดลบอ่ะเขาบอกให้คิดบวก ก็ต้องไปเอาคิดบวกเข้ามาสิผิดคิดบวกมาทับถมมันทับถมทับถมทับถม จนไม่รู้แล้วครับว่าตอนนี้ตัวเองบวกหรือลบ เพราะว่าถ้าบอกว่าคิดลบอยู่ก็กลายเป็นผิด เดี๋ยวเขาจะมองว่าฉันเป็นคนคิดลบไม่ฉันต้องคิดบวกตอนนี้เนี่ยนะพี่เนี่ยก็ แค่ไปแบบ ไม่ได้คิดไม่ได้สนใจใครสนใจแค่ตัวเอง เฮ้ย การสนใจ ที่ผมบอกว่าอยู่กับตัวเองนะมันสามารถสนใจผู้คนได้ทุกคนเลยนะ สติสัมปชัญญะต้องอยู่ครบถ้าคุณบอกว่าโอ้ยพี่จะคิดบวกตลอดเดี๋ยวคนอื่นเอาเรื่องลบมาหาพี่พี่จะไม่สนใจใครเดินไปคุณไม่หลับตาชนรถชนเลยเหรอ ความเป็นจริงครับคุณต้องรับรู้ ว่ามีเรื่องลบอยู่จริงๆ เอาแล้วเรื่องลบอยู่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่กลางถนนนะมันอยู่ที่ใจคุณ คุณต้องรับรู้ได้ว่าเวลาคุณรู้สึกจน มันอยู่จริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในบัญชีธนาคารแต่มันอยู่ที่ใจคุณ เวลาที่คุณรู้สึกอ่อนแอ มันอันนี้อ่อนแอมันเห็นเนาะคุณไม่สามารถยกอะไรได้ คุณไม่สามารถมีกำลังได้ แต่มันอยู่ที่ใจคุณ อย่าปกปิดครับ อ้าว พูดแบบนี้ จะให้ทุกคนกลับมาคิดลบเหรอเขาช่วงนี้เขากำลังฮิตให้เราคิดบวกอยู่ในคลื่นสูงอยู่ในไวเบรชั่นที่สูง เอ็งบ้าหรือเปล่า ก็เพราะผมเคยอยู่มาแล้วเคยทำทุกขั้นตอนแล้ว ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดี แต่ผมกำลัง สอนให้คุณ สร้างรากฐานที่ลึกลงไปไอ้สิ่งที่คุณทำหรือใครที่บอกว่าดี ทำไปเถอะครับอันนั้นมันเป็นเหมือน ใบกะเพราต้นพริกต้นถั่วงอกขึ้นแล้วก็ตายขึ้นแล้วก็ตายต้นถั่วงอกแล้วกันขึ้นเร็วหน่อย แต่ถ้าคุณต้องการจะปลูกไม้สักไม้พยุง คุณรู้ว่ามันต้องค่อยๆลดน้ำมันค่อยๆเติบโต ทุกคนที่ดูผมอยู่ตอนนี้30 40 50 60บางคน70คุณเกิดมา1ขวบแล้ว70เลยไหมไม่ใช่ ตามร่างกายของคุณวิวัฒนาการมันเกิดขึ้นค่อยๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำอยู่คุณจะไปเชื่อฟังใครจะไปอะไรที่เขาบอกให้คิดบวกไวเบชั่นวิธีอยู่ขึ้นสูง ถูกต้องแล้วกัน แต่อย่าลืมปลูกไม้ยืนต้นของคุณนะ คุณจำงานแรกที่คุณทำได้หรือไม่จะเป็นงานที่ดีเลิศหรืองานที่ไม่ดีเลย คุณประหม่าคุณไม่ค่อยมั่นใจกังวลโอ้จะถูกไหมจับนั่นหัวหน้าจะว่าไหม กับวันนี้ถ้าคุณทำอะไรที่มันชินแล้วมันเป็นยังไง พลิ้วไหว นี่คือความ ลบ บวก แล้วเราอยู่ตรงกลาง เพราะความรวยความจน มันแบ่งเป็นสองฝั่ง แต่เราอยู่ตรงกลางครับ ตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกจนคุณแค่เลือกอยู่ฝั่งจนเฉยๆเมื่อคุณรู้สึกจน จงรู้สึกตัวเฮ้ย นี่รู้สึกจนนะ แสดงว่ามีฝั่งรวยอยู่ โอเค ฉันจะต้องไปให้ถึงฝั่งที่รวย ยอมรับความจริงสิ เราดัดแปลงตัวเราเองจนเราไม่รู้ว่าเราคืออะไรกันแล้วนะ เราใส่หน้ากากหากันเนี่ย แล้วพอมาจะมาจัดการตัวเองก็ใส่หน้ากากหาตัวเอง มีวิธีหลอกสมองหลอกหัวใจหลอกอะไรกันสารพัด ล่าสุดต้องเรียนวิธีหลอกตัวเองเหรอ ทำไมไม่เรียนรู้ตัวเอง เพื่อที่มันจะไม่เกิดขึ้นอีกกับเรา ผมจะย้อนกลับไปพูดอีกรอบที่100หรือ1ล้านนะ มันเหมือนกับ คนที่ล้อชื่อพ่อชื่อแม่คุณน่ะ ตอนคุณเด็กๆอ่ะเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะแต่ตอนเราทุกคนรุ่นเราเนี่ยใครพูดชื่อพ่อชื่อแม่นี่โกรธนะ แล้วพอเราได้เรียนรู้หรือโตขึ้น ไอคนที่ล้อชื่อพ่อชื่อแม่มันก็ยังอยู่แบบเดิม พ่อแม่เราก็ยังชื่อเดิม แต่ทำไมเราไม่รู้สึกแล้ว นั่นเพราะเราโตขึ้น ใช่หรือไม่ครับ นี่เขาเรียกว่าวิวัฒนาการหรือการเจริญเติบโตหรือการเรียนรู้ของเรา ถ้าคุณรู้สึกจนรู้สึกอ่อนแอรู้สึกประหม่า ถูกต้องแล้ว วันแรกที่ผมมาพูดแบบนี้ผมรู้สึกอะไรรู้ไหม ตลก เป็นตัวตลก เพราะคนรอบข้างผมหัวเราะผม แต่ทุกวันนี้ผมหัวเราะครับ ผมไม่ได้หัวเราะใครหัวเราะเขานะผมหัวเราะผมมีความสุข ที่ผมมีชีวิตที่ดีอะ ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะ มันจะรู้สึกตลกครับมันจะรู้สึกไม่มั่นใจครับเมื่อคุณจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆมันจะรู้สึกกังวลครับ แต่จงทำมันซะ เพื่อที่จะไม่รู้สึก ไม่งั้นคุณจะรู้สึกแบบนี้ไปตลอดชีวิต ถ้าคุณรู้สึกจน จงไปอยู่ฝั่งที่รวยซะ ไม่งั้นคุณจะรู้สึกจนไปตลอดชีวิต ต่อให้คุณหลอกกี่รอบก็ตาม นี่คือผลเราเลยใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้จิตวิญญาณไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ก็ไปฟังคอนเทนต์หลอกสมองหลอกนั่นหลอกนี่เยอะไปหน่อยนะ มันถูกต้องในการที่จะทำให้คุณดึงสติกลับมาว่ามันมีไอ้ฝั่งที่รวยของคุณมันมี แต่คุณดันไปยึดมันไว้ว่าฉันต้องพึ่งมันเท่านั้นนะ มันจะต่างอะไรกับที่คุณบอกว่าคุณไปไหว้ขอเลขขออะไรอ่ะ คุณต้องไปยึดว่าคุณต้องรวยเพราะไปขอแต่จริงๆมันมีอีกล้านล้านวิธีเลยที่คนอื่นเขารวยกันโดยที่ไม่ต้องขอ คุณแค่ไปเลือกตรงนั้นแล้วคุณก็ยึดไว้ตรงนั้น เห็นไหม แค่เรื่องความอ่อนแอทางจิตใจความยากจน ความร่ำรวยหรือความแข็งแกร่ง มันไม่ใช่การหลอก มันไม่ใช่การคิดบวกอยู่ด้านเดียว แต่มันคือ เข้าใจว่านิดอยู่กับความคิดลบได้ และเติบโตวิวัฒนาการเพื่อที่มันจะไม่เกิดขึ้นอีก ย้อนกลับไปครับถ้าใครจะเถียงผม หลอกสมองหลอกหัวใจหลอกด้วยการกระตุ้นต่อมไพเนลด้วยการนั่งสมาธิจูนจิตหรือฟังอะไรก็ตาม ย้อนกลับไปตอนคุณเป็นเด็กแล้วสมมตินะตอนนี้นะ ตอนคุณเป็นเด็กมันมีคอนเทนต์แบบนี้เยอะ มีครูสอนอะไรอย่างนี้เยอะแล้วคุณก็ดูมา เพื่อนล้อชื่อพ่อชื่อแม่ พ่อชื่อแดงแม่ชื่อเขียวสมมตินะโอ้โหโกรธโกรธรอแป๊บ นั่งสมาธิจูนก่อนโกรธนะอยู่ที่โรงเรียนเลย หนักกว่าเดิมอีกคุณว่ามันหนักไหมแบบนี้ นั่งสมาธิจูนปุ๊บล้อมันเลยล้อมันเลย ล้อมันเลยมันไม่ใช่ครับ มันคือวิวัฒนาการหรือการเติบโตต่างหาก ที่มันจะไม่เกิดขึ้นอีก แล้วถ้ามันเกิดขึ้นอีกก็อาจจะเคืองๆว่าเอ้ยเขาล้อเพราะอ๋อเขาอาจกำลังจะสะใจเอ้ยเขาต้องการทำให้เราโมโหไง พอมันเกิดวิวัฒนาการมันเห็นหมดเลยว่าเขาต้องการอะไร และเราต้องการอะไร การที่ถูกเขาล้อชื่อพ่อชื่อแม่แล้วโมโหมันอยู่ในเป้าหมายของผมไหมที่ผมจะมีเงินสัก8 หลัก9 หลักเฮ้ยมันไม่นะ ก็ปล่อยมันคือเรียนรู้แล้วมันพลิกแพลงพลิกแพลงพลิกแพลง นี่คือความเป็นจริงที่คุณต้องวิวัฒนาการต่างหาก และนี่คือของจริงที่คุณต้องเจอ และนี่ไม่ใช่คอนเทนต์ เพราะคุณลองนึก ว่าสิ่งที่ผมสอนหรือสิ่งที่คุณกำลังจะเรียนไม่ว่าจะในอนาคตหรือตอนนี้จากครูจากโค้ชหรือคุณจะเป็นครูเป็นโค้ชอะไรในอนาคตคุณลองคิดอย่างนี้เลยนะทุกคนเลยครับกราบเลยนะอย่าเพิ่งคิดว่าผมแบบโอ้โหไม่ให้ทำอย่างนั้นคิดลบคิดอย่างนี้ไม่ใช่นะ ลองคำนวณด้วยตัวคุณเองว่าถ้าวันหนึ่งคุณเป็นครูเป็นโค้ชเนี่ยที่ดูผมอยู่เนี่ยเต็มเลยนะบางคนก็เป็นครูนะครับบางคนก็เป็นโค้ชบางคนก็เป็นอาจารย์นะ หรือถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะคุณจะเอาสิ่งที่คุณไปสอนลูกเนี่ยคุณจะสอนอะไร ถ้าไม่ใช่ความจริง ถ้าคุณกำลังเป็นครูเป็นโค้ชจำไว้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะสอนคุณต้องสอนคนที่คุณรักให้ได้นั่นคือลูกคุณ และคุณบอกกับลูกว่าลูกเดี๋ยวพ่อจะสอนวิธีหลอกสมองนะหลอกไปตลอดชีวิตเลยนะลูกอย่างนี้เหรอ ทำไมไม่ให้เด็กเขามีวิวัฒนาการหรือเติบโตขึ้น ลูกหกล้มแล้วมาพ่อสอนวิธีหลอกสมองไม่ให้เจ็บนะ อยู่กับความเป็นจริงแล้วเจริญเติบโต สัมมนานี้เป็นครั้งแรกของผมปกติผมไม่เคยทำสัมมนาอย่างนี้ผมเคยแต่สอนคอร์ส หนักๆแล้วก็สอนคอร์สที่ยาวๆนะครับสัมมนานี้จะเป็นสัมมนาครั้งที่1และแน่นอนมีครั้งที่2แน่นอนนะครับแต่ครั้งที่1เนี่ยผมจะใส่ให้สุดเลยเพราะเป็นครั้งแรกเสียหน้าไม่ได้ <laughs> ครั้งแรกนะครับของผมนะ999 บาทนะครับเฉพาะเดือนสิงหานี้เท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สมัครมานะครับแล้ววันที่29กันยาเจอกันในสัมมนาครับตอนนี้คนเริ่มทยอยสมัครกันเข้ามาแล้วนะครับส่วนใครที่ลงทะเบียนเรียนคอร์ส15วันซีซั่น3เอาไว้คุณได้เรียนสัมมนานี้ฟรีนะครับ นะเพราะว่าคนที่เรียนซีซั่น3เนี่ยอยู่กับผมมานานมากแล้ว นะผมไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้งนะโอเคใครเรียนซีซั่น3เข้ากลุ่มซีซั่น3ก็จะได้เข้ากลุ่ม สัมมนาออนไลน์นะเกี่ยวกับการออกแบบจิตวิญญาณลิขิตชีวิตคุณนะครับถึงเวลาที่เราจะต้องออกแบบ ระดับจิตวิญญาณครับ ออกแบบชีวิตตัวเองครับ เลิกเชื่อสักทีครับ ว่าต้องปลดหนี้48เดือน48ปีนะ เลิกเชื่อสักทีครับว่าจะซื้อบ้านต้องกู้หนี้ยืมสิน นะเลิกเชื่อสักทีครับว่า สามีที่ดีคือสามีใหม่นะ เลิกเชื่อสักทีครับ ว่าคุณเปลี่ยนอะไรไม่ได้ คุณเปลี่ยนได้หมดครับ มันเริ่มต้นจากการ สร้างตัวเอง นะ อันนี้ฝากไว้ถ้าใครสนใจนะครับ inbox นะครับมาที่ทาง Facebook หรือทาง LINE นะหรือทาง TikTok ก็ได้ นะครับเพราะสัมมนานี้เป็นครั้งแรกนะเสียหน้าไม่ได้นะ <laughs> ครั้งแรกนี่จะเสียหน้าไม่ได้ต้องใส่สุดนะ